สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการวิถีผ่านเลนครับวันนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสวิถีแห่งภูมิปัญญาท้องถิ่นในเรื่องของการแพทย์แผนไทยครับศาสตร์การรักษาที่มีมาอย่างช้านานและอยู่คู่กับชุมชนมาหลายชั่วอายุคนครับ
ลงไว้ลงไว้
ณหมู่ที่หกตำบลแว้งอำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาสคือบ้านของหมอกระดูกชื่อดังของชาวอำเภอแว้งหมอท่านนี้มีชื่อว่านายกามารุดินดอเลาะหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าแบยาครับ แบยาเป็นหมอพื้นบ้านที่ได้สืบทอดวิชาความรู้มาจากบรรพบุรุษเป็นหมอพื้นบ้านที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของกระดูกแบยาเริ่มทำการรักษามาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ครับและได้รับการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับในฐานะหมอพื้นบ้านดีเด่นระดับจังหวัดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และด้วยใจรักในวิชาชีพบวกกับการมีจิตใจที่เมตตาเอื้ออารีกับผู้ป่วยในปัจจุบันถึงแม้แบยาจะมีอายุที่มากขึ้นแล้วนะครับแต่แบยาก็ยังไม่หยุดที่จะให้การรักษาผู้ป่วยที่มาใช้บริการอยู่เป็นประจำฉะนั้นแล้วหมอพื้นบ้านก็ถือเป็นอีกหนึ่งที่พึ่งสำคัญในยามเจ็บป่วยของผู้คนในชุมชนครับ เอาละครับคุณผู้ชมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาวันนี้ผมถือโอกาสมาใช้บริการรักษาอาการหมอนรองกระดูกทับเส้นนะครับด้วยวิธีการรักษาแบบพื้นบ้านศาสตร์การรักษาด้วยภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีการสืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นพร้อมพูดคุยไปกับแบยาหมอพื้นบ้านดีเด่นประจำจังหวัดนราธิวาสที่จะมารักษาอาการเจ็บปวดของผมในวันนี้ครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับผมมาอยู่ที่บ้านบลูกานะครับ อำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาสนะครับซึ่งวันนี้นะครับก็จะมานำเสนอนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับภูมิปัญญาพื้นบ้านนะครับเกี่ยวกับ การนวดแผนโบราณแล้วก็การรักษาอาการเจ็บป่วยของชาวบ้านนะครับซึ่งก็เป็นเป็นศาสตร์การรักษาอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่อยู่คู่กับ คนไทยเรามาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับซึ่งก็ เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ทำให้ใครหลายๆคนนะครับหายจากอาการเจ็บปวดร่างกายได้นะครับซึ่งก็ ที่นี่นะครับมีหมอที่มีชื่อเสียงแล้วก็มีความสามารถนะครับซึ่งเป็นการถ่ายทอดจาก ปู่ย่าตายายมานะครับก็ตอนนี้ก็ สามสิบกว่าปีแล้วนะครับเป็นที่รู้จักของคนในพื้นที่และคนต่างพื้นที่เป็นอย่างดีนะครับซึ่งวันนี้ผมก็ถือโอกาสมาเยี่ยมเยียนนะครับแล้วก็มาดู ศาสตร์การรักษาทางเลือกหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้ผมก็ ถืออาสานะครับมามารักษาอาการเจ็บปวดของผมด้วยนะครับเดี๋ยวจะดูนะครับว่าวันนี้ จะมีการรักษา แบบไหนอย่างไรนะครับซึ่งถือว่าเป็นการรักษาแบบภูมิปัญญาพื้นบ้านครับคุณผู้ชมครับซึ่งหาดูได้ยากมากแล้วนะครับจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามได้จากรายการวันนี้ครับ เบยาของเรานะครับสามารถรักษาโรคกระดูกทับเส้นประสาทอัมพฤกษ์อัมพาตนวดฝ่าเท้าและนวดผ่อนคลายได้ครับ ส่วนวิธีการรักษานะครับขั้นแรกก็จะเริ่มจากการซักประวัตินะครับและดูอาการของผู้ป่วยก่อนจากนั้นก็เริ่มตรวจประเมินอาการผู้ป่วยหากมีอาการกระดูกร้าวหรือหักผู้ป่วยจะต้องนอนพักอาศัยอยู่ที่บ้านหมอพร้อมญาติเพื่อความสะดวกในการดูแลรักษาอย่างใกล้ชิดครับและเพื่อให้การสมานตัวที่เร็วขึ้นของมวลกระดูกอย่างเต็มประสิทธิภาพนั่นเองครับ เอาละครับตอนนี้ ขึ้นเขียงแล้วครับคุณผู้ชมนี่ เริ่มขั้นตอนแรกนะครับ ของการ รักษา ด้วย วิธีพื้นบ้านนะครับแบบโบราณนะครับ
A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Faqulna bidzalika. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, ni akan dia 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 tu kata dia ทับเส้น dah.
ทับเส้นใช่ไหมครับอืม
ทับเส้น ทับเส้นก็dia มันมันเกี่ยวกระดูกกระดูกทับเส้นทับเส้นประสาท dah.
กระดูกทับเส้นเลยอืม
Ha. โอกาสโอกาสdiaประมาณอะไรสามครั้งนะ
อืมอืม
อาการดีขึ้น
โอเค ตอนนี้ไปยาอะดู อ่า
มันมันติดในapa ni sebat ni ตรงนี้ได้
อ๋อสมัครครับผม
อ่าอย่าติดนะสะบัด
ตอนนี้อยู่ในช่วงการวินิจฉัยอาการนะครับโอ้ย
อ่าเต้
ดังกึบเลยครับคุณผู้ชม
ดังเลย
ครับ
Ni kita apa ni nak tengok akan dia dah. Dah tengok punah mana dah.
อ่าดูอาการ เช็คอาการนะครับ ว่าเจ็บ
Ah, ni ya support dah.
ขนาดไหนครับ
Hmm, support ni.
อืม
Ha ni mati ni. Ah ni.
อืมใช่
คุณผู้ชมครับโอ้นี่เพิ่งจะเริ่มต้นนะครับโอ้โห โอ้ย คนไข้ที่มารักษาที่เวยานี้ส่วนมากจะเป็นอาการแบบไหนครับเวยาที่เจอเยอะๆเลยครับ
มีทุกอย่างนะ
มีทุกอย่างนะครับอืม
มีทุกอย่างหอบก็มีหอบด้วย
อืม โอ้ยตอกแล้วครับคุณผู้ชม ถ้าเรามองย้อนกลับไปสมัยก่อนนะครับผู้ชมปู่ย่าตายายของเราเนี่ยเวลามีอาการเจ็บปวดเนี่ยเขาก็จะรักษาด้วยวิธีวิธีแพทย์แผนโบราณนี่แหละครับเพราะว่าสมัยก่อนนะครับ ร้อยกว่าปีสองร้อยกว่าปีที่แล้วเนี่ยมัน การรักษาแบบแบบการแพทย์นะครับมันยังไม่ได้รับการพัฒนาเหมือนปัจจุบันนี้นะครับดังนั้นแล้วสมัยก่อนนะในอดีตน่ะ การรักษาแบบ แพทย์แผนไทยแพทย์แผนโบราณแบบนี้เนี่ยแบบภูมิปัญญาเนี่ยถือว่าเป็น ศาสตร์การรักษาที่สำคัญมากที่อยู่คู่กับชุมชน มาอย่างยาวนานนะครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่ ต้อง เก็บรักษาไว้นะครับต้องสืบทอดเอาไว้นะครับเพราะไม่งั้นมันจะสูญหายไปจากหมู่บ้านนะครับ ตอนนี้เบยาอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ห้าสิบแปด
สิบแปดนะเบยานะยังยังแข็งแรงอยู่ไหมเบยา
<laughs>
ยังไหวอยู่นะรักษานะเบยานะ
ใช่ พอดีเบียร์ก็มันมันเป็นไอ้นั่นอะ หัวใจ
อ๋อ
ทำบอลลงแล้วเส้นหนึ่ง
อ๋อ ตอนนี้ดีขึ้นนะครับเบยา
อ่าดีขึ้น
อ๋อ
สามสิบปีแล้ว
ก็แสดงว่า
เอ้สิบสามปีแล้ว
สามปีนะสมัยหนุ่มๆนี่คือเบยารักษาคนไข้นี่วันหนึ่งนี่เยอะๆสุดนี่กี่คนเบยา
หกสิบสอง
หกสิบสองคนต่อวันนะเบยา
ครับไม่ไหววันเดียวอะ
วันเดียว
วันที่สองก็ขาโรงพยาบาล ขาโรงพยาบาลก็ลบ
คน อ๋อ
ไม่ไหว
แต่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ด้วยอายุที่มากขึ้นนะเบยานะแล้วก็สภาพร่างกายที่ไม่ค่อยจะแข็งแรงเท่าไหร่ก็ตกวันหนึ่งประมาณเยอะสุดกี่คนเบยาตอนนี้
อย่างนี้ อย่างนี้ก็ ใช่ ประมาณยี่สิบกว่าแล้ว
ยี่สิบนะอ๋อทำที่เท่าที่
ถ้าวันอาทิตย์ก็ยี่สิบกว่า
ทำเท่าที่ไหวเบยาเนาะ
ใช่
อืม
อย่างนี้ก็อาทิตย์นึงก็ไปถามสองครั้ง
แล้วคน ทำสองครั้ง
เอ๊ะสองวันสองวัน
ทำสองวันวันไหนบ้างครับเบยา
วันวันวันอาทิตย์กับวัน
วันอาทิตย์กับวันพฤหัส
วันพฤหัส
อืมแล้วคนคนไข้ที่มารักษากับเบยาที่มาไกลสุดเลยนี่มาจากไหนเบยา
มาจากกรุงเทพก็มี
โอ้โหคุณผู้ชม
แล้วก็ดะ
มาจาก
ไปการโนนสุดตัง
คนไข้จากกรุงเทพนะครับนั่งรถมาตั้งพันกว่ากิโลเพื่อมาให้เบยารักษานะครับ
ครับของน้องจอบมาอยู่ที่นี่ประมาณสองเดือน
โอ้โห
สามเดือนเคยไปรักษาโรงพยาบาลพระมงกุฎนะเพื่อนไปยุอืม
ใช่ โอ้โหแล้วก็มีมีผู้ป่วยมาจากมาเลเซียด้วยข้ามมาฝั่งไทยมารักษานะครับโอ้โหนี่ครับอย่ามองข้ามนะครับศาสตร์การรักษาแบบแบบภูมิปัญญาพื้นบ้านนะครับนี่ก็ทำให้ใครหลายๆคนนี่หายมาเยอะแล้วนะครับ
มาเลเซียด้วย มาเลเซียด้วย ถ้าคุณ ถ้าคนนอกพื้นที่ก็มาจากมักกะฮ์มี
อ๋อ
บาเซ่บาเซ่นี่คนอะไรเนี่ย ยูดอ
ครับ อืม แล้ว คนไข้ที่เข้ามานี่ส่วนมากแล้วอาการที่หนักๆนี่คือเป็นอะไรครับเบีย ที่เบียรักษาเนี่ย
ปกติปกติก็มันหัวเขา
อ๋อหัวเข่านะ
หัวเขา
ข้อเข่านะกระดูกนะครับอืม
อ๋อ
คือการรักษาวิธีการของใบยานี่ก็คือได้ได้รับการรับรองจาก สาธารณสุขด้วยใช่ไหมใบยา
สาธารณสุขครับ
อ่า
นราธิวาส
ก็มีมีใบประกาศนียบัตรนะครับที่แขวนอยู่ที่ผนังนะครับเป็นเครื่องยืนยันว่าการรักษาของใบยานี่ไม่ใช่ไม่ใช่แบบมั่วนิ่มนะครับเป็นการรักษาที่ถูกต้องตามวิธีนะครับโบราณดั้งเดิมเลยนะครับคุณผู้ชม ที่ทางการแพทย์เขา ให้ใบรับรองมานะครับว่าปลอดภัยแล้วก็สามารถที่จะ รักษาอาการให้หายได้นะครับเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่นอกเหนือจากการแพทย์ปัจจุบันนะครับคุณผู้ชม โอ้ยตอนนี้เรากำลังรักษาอาการปวดของผมนะครับซึ่งผมก็เป็น กระดูกทับเส้นประสาทนะครับมาปีกว่าแล้วครับคุณผู้ชม นี่ อันนี้ได้เข้ารับการรักษานะครับด้วยแพทย์ทางเลือกโดย หมอแบยานะครับที่บ้านบูกาตำบลแว้งอำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาสนะครับคุณผู้ชม
ไปไหม ลงมือไหม
ช็อต
ชอบเนาะ
เยอะ
ลงลงสองมือใช่ไหม
เยอะเยอะ โอ้ยลงขา ช็อตลงขาเลยอะ
Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Fakur Nabi kita zalikan. Assalamualaikum. โอเค เสร็จแล้ว
โอ้ยคุณผู้ชมครับ หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับเต็มๆเลยกับการ
ห้าสิบสองจุดก็
รักษา อาการหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะครับ บอกได้เลยว่า ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ของผมนะครับเพราะปกติแล้วก็จะรักษา เป็นการกายภาพบำบัด นะครับซึ่งก็ เป็นการรักษาที่มีแนวทางที่ ไม่เหมือนกับที่นี่นะครับ ทีนี้แล้วก็ ต้องมา ตามกันต่อนะครับว่าหลังจากได้ รักษาด้วยวิธีของ เบยาแล้วนะครับอาการจะดีขึ้นไหมครับแต่เบื้องต้นที่ตอนนี้ที่รู้สึกได้สัมผัสได้คือ รู้สึกว่า ตัวผมเนี่ยเริ่มเริ่มเริ่มเบาขึ้นนะครับแล้วก็กล้ามเนื้อที่มันตึงๆรู้สึกว่ามันเริ่มเนี่ย เริ่มผ่อนคลายขึ้นนะครับก็อย่างที่เบยาบอกนะครับการรักษา ที่นี่เนี่ย ต้องมารักษาต่อเนื่องสามครั้งนะครับคืออาทิตย์ละครั้งนะครับก็ตามกันต่อนะครับว่าเดี๋ยวอีกสองสัปดาห์อีกสองครั้งที่เหลือผมก็จะมานะครับถ้าไงก็ อาจจะมี ข้อมูลที่จะ นำเสนอให้คุณผู้ชมนะอาจจะมีตอนต่อไปนะครับให้ผู้ชมได้ติดตามนะครับก็ ผู้ป่วยที่เป็น อาการเหมือนผมนี่ก็ เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับสามสามรอบที่ผมมารักษาถ้ามันดีขึ้นผมก็จะแนะนำนะครับให้ผู้ชมได้มาเดี๋ยวก็ยังไงก็เดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรนะครับขึ้นเบอร์โทรของของหมอไว้ก่อนนะครับวันนี้ผมก็ได้มาสัมผัสแล้วก็ อยากจะ ให้ภูมิปัญญาเหล่านี้นะครับที่มีคุณค่าแห่งนี้เนี่ยอยู่คู่กับ ชุมชนสังคมต่อไปนะครับ เป็นมรดกให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปในภายภาคหน้าครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาให้เบยาได้แนะนำ เรียกได้ว่าเป็น สิ่งที่อยู่คู่กับการรักษานะครับนอกเหนือจากวิชาความรู้แล้วก็ประสบการณ์แล้วนะครับที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเครื่องมือที่ใช้รักษาเบยานะ
ใช่ ใช่
มันมีอยู่เยอะมากนะครับคุณผู้ชมครับจะเห็นเป็นลักษณะของมีค้อนแล้วก็เป็นไม้แต่ละขนาดนะครับแล้วก็แล้วก็มีกระดูกด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะว่ามันมีอะไรบ้างแล้วก็ใช้ทำอะไรบ้างนะเบยานะ
ครับ
เอาเอาเป็นอะไรก่อนดีเบยา
ไอ้นี่
ที่ใช้ประจำเลยอ่ะ
อาชาประจำไอ้นี่มันมันเกี่ยวกระดูกอูบ
อันนี้คือกระดูกของอูฐเหรอเบยา
มา อูบ
เราใช้ทำอะไรในการรักษาใช้
อันนี้ใช่อันนี้กระดูกทับเส้น
อ๋อรักษากระดูกทับเส้นเมื่อกี้ที่ผมที่ผมทำก็ก็ใช้ใช่ไหมเมื่อกี้นี้อ่า
ใช่ อันนี้กระดูกทับเส้นทับเส้นประสาทถ้าจับมือไม่ถึงก็ต่อใจนี่แหละ
อ๋อถ้ามือกดไม่ถึงต้องใช้กระดูกนี้นี่คือเป็นกระดูกอูฐนะเบยานะโอ้โหอันนี้อายุกี่ปีแล้วครับพี่เบยา
ใช่ กระดูกอูบกระดูกอูบ อันนี้แต่อายุผลผลอายุประมาณสิบ แปดสิบเก้าสิบกับยี่สิบปีแล้ว
อ๋อก็อย่างนั้นก็สามสิบปีแล้วต้องมีแล้วอยู่คู่กับเบยามาตลอดเลยขาดไม่ได้อันนี้
สามสิบปีแล้ว ครับ มาจากมักกะมาจากมักกะ
มาจากประเทศซาอุดิอาระเบียเมกะ
ครับครับ
ขาดไม่ได้เลยกระดูกอูฐ
ครับไม่ได้ กระดูกอูบ
อ่านี่อ่ะแล้วก็อะไรอีกครับเบยากระดูกอะไรอีก
อ่าอันนี้กระดูกกระดูกแผลปลา
กระดูกแพะป่า
แผลปลา
อันนี้ใช้รักษา
ละซาที่มันมันเวลาเวลาจับจับตรงนี้ไม่ถึงใช่ไหม
อะไร ทำตรงไหน ช่วงไหน กระดูกใช่ไหม
ต้องปัจจัยนี่เลย
อ๋อใช้นี่ช่วยใช่ไหม
อ่าอันนี้ช่วยเนี่ยช่วยเนี่ยนี่ช่วยนี่นี่
อ๋อไล่เส้นได้นะ
อ่าใช่
อ๋อก็คือว่า ส่วนของหัวที่รูปทรงแตกต่างกันนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบนี้เป็นร่องคือคือมีประโยชน์หมดเลยในการรักษาเพื่อจะเข้าร่องกระดูกเวลาไถบ้างอะไรบ้างนะอันนี้ก็คือเวลากดบ้างนะครับผู้ชม
เออใช่ ใช่ มีประโยชน์เลยครับ เออครับ ครับ
จะเห็นเป็นแบบ รูปร่างก็จะแบบ ไม่เหมือนกันนะทั้งสองฝั่งทั้งสองฝั่ง
อันนี้เป็นยาเป็นยา
เป็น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 ความเชื่อด้วยนะเป็นเป็นเป็นยาด้วยคือกระดูกของแพะป่า
เป็นยาเป็นยาด้วยครับ ครับ ครับ
มาใช้รักษาพวกกระดูกได้ดีถ้าเป็นกระดูกของสัตว์อื่นจะ
ครับ ครับ
ไม่ดีนี่เป็นความเชื่อ
แล้วก่อนเชื่อ
ของของหมอพื้นบ้านนะอ่าโอเคแล้วก็อันต่อไปพยานนี่เป็นกระดูกเหมือนกัน
ครับ อ่าอันนี้กุรังกุรัง
กระดูกกุลัม
แผลเหมือนกันแต่ว่าแผลแผลนี่หายากเลย
แพะเหมือนกัน คนละสายพันธุ์กัน
อันนี้เป็นเป็นร้อยปีแล้ว
อันนี้ก็ร้อยกว่าปีแล้วนะชิ้นนี้อันนี้ก็ลักษณะคล้ายๆกัน
เป็นร้อย ร้อยปีกว่าแล้ว ครับ
ไอ้ไหนที่มือกดไม่ถึงก็ต้องใช้ไอ้นี่กดไป แล้วมันเป็นมันเป็นความเชื่อนะเป็นยาด้วยนะแล้วทำให้แบบการรักษามันมันมันดีขึ้นนะ
เป็นยา ใช่
อ่านี่ก็อยู่มานานแล้วเหมือนกันขายไม่ได้แล้วก็จะมีเป็นกระดูกเล็กๆนี่ครับ
อ่ากระดูกนี้กระดูกเสือลาย
แต่คนนี้ก็ นี่กระดูกเสือนะครับคุณผู้ชม
อ่ากระดูกเสือ
อืม
เสือลายเสือลายอ่ะ
เสือร้ายนะครับ
พอดียายยายผมมาก่อนนี้ก็จะเอากระดูกมันยินเลยยินมันตาย
อ๋อนี่คือตั้งแต่รุ่นรุ่นรุ่นยายแล้วตกทอดมาสู่เราโอ้โหนี่คุณผู้ชมนี่ร้อยกว่าปีนะครับนี่ก็เป็นชิ้นส่วน
ลุงยายแล้วเป็นร้อยปีกว่าร้อยปีกว่า
ที่เล็กนะครับเป็นเป็นกระดูกของเสือซึ่งก็ใช้รักษาเกี่ยวกับนี่แหละ
อ่า ลาซาที่เส้นเล็กๆถ้าจับมือไม่ถึงก็มันจับนี่เลยนี่
อ๋อ อ๋อว้ายเจ็บนะครับ
อ่านั่นแหละอ่า เลย
อันนี้ก็จะเป็นแบบเล็กลงมาหน่อยนะครับเลือกใช้นะครับชิ้นอวัยวะของร่างกาย กระดูกส่วนไหนใหญ่ก็จะใช้กระดูกใช้เครื่องมือกระดูกที่ใหญ่นะครับส่วนไหนเล็กมันจะใช้นิ้วข้อมืออย่างเงี้ยก็จะใช้พวกนี้เล็กๆนะครับนี่แต่มีที่มามีความเป็นมาหมดเลยนะครับกระดูกไม่ใช่ว่าจะไปเอากระดูกอะไรมาทำได้นะ
ใช่ ใช่
ต้องเป็นความเชื่อของคนสมัยก่อนนะแล้วก็อันนี้ก็เป็นกระดูกของ
ใช่ อันนี้กระดูกเสือดาวเสือดาว
เสือดาว
ครับเสือดาว
ตั้งแต่รุ่นรุ่นคุณยายเหมือนกันร้อยกว่าปีแล้วนะครับ
ครับ ครับ
อันนี้คือขายไม่ได้เลยนะพี่นะ
ครับ
นี่คือเป็นเป็นเป็นเรียกว่าเป็น เครื่องมือใช้รักษาที่ตกทอดมาจากคุณยายเลยนะร้อยกว่าปีหมดเลยเป็นกระดูกนะครับเป็นสัตว์หายากทั้งนั้นเลยนะครับซึ่งมีความเชื่อว่าจะรักษากระดูกได้ดีแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสมัยใหม่
ใช่ ได้ดี อ่าตอนนี้ตอกเส้นเฉพาะทับศพตอกเส้น
เป็นตอกเส้นนะครับก็จะเป็นอุปกรณ์เป็นไม้
อ่า
นี่ครับก็จะเห็นอยู่ที่ทุกอย่างก็ได้ลงไปบนหลังผมหมดแล้วนะเมื่อกี้นะคุณผู้ชมนี่ก็เลือกใช้ไปได้ไปนะ
ใช่ใช่ ครับ
นี่ก็มีค้อน
อ่ามีของไอ้นี้ไอ้นี้ไอเดียวไอเดียวเบียทำเองทำเอง
อ๋อพยาคิดเองอ๋อนะอ๋อต่อกระดูกนะครับอืม
อ่าเอง ใช่ ไอ้นี่อะไรนี่มันที่
อันนี้ตอกเส้นเหมือนกันใช่ไหมยา
ไม่ใช่ไอ้นี่มันมันมันนวดฝ่าเท้า
อ๋อใช้
ตรงตรงเชียงไอ้นี่
อ๋อถ้าถ้าถ้าฝ่าเท้าต้องเป็นตัวนี้ใช่ไหมกดไปใช่ไหม
มัน ไม่รู้ภาษาภาษาอิสลามก็ไม่นิบนนิบน
อันนี้ อ๋ออันนี้เขาเรียกว่าหลาโอนไม้หลาโอนไม้หลาโอนนะครับไปเป็นเป็นไม้สงวนแล้วนะครับหายากมาก
อ่าลาโอน ลาโอนที่ที่ที่อะไรเนี่ยที่กีละเผาเลย
อ๋อเป็นไม้หลาโอนที่ถูกฟ้าผ่า
นะ อ่าใช่
เป็นตามความเชื่อนะเป็นศาสตร์การรักษาแบบแบบแบบพื้นบ้านนะ
นี่สามปีกว่าแล้วเออสามสิบปีกว่าแล้ว
สามสิบปีกว่าหาไม่ง่ายมีอันเดียว
เออ อันเดียว
ต้องรักษานะให้มีต่อไป
ได้ที่ประเทศมาเลเซียนี่
มาจากมาเลเซียโอ้โหนั่นเป็นเป็นเป็นถือว่าเป็น
ครับ
ของขลังก็ว่าได้นะครับอ่านี้ต่อครับ
อันนี้มันนวดฝ่าเท้า
งอฝ่าเท้าเหมือนกัน
นวดฝ่าเท้าอันนี้ไม้อะไรเนี่ยไม้ที่กินยอดนี่อะไรนะ
นี่ผมไม่แน่ใจแต่อันนี้จะแหลมกว่านะครับจะเจ็บกว่าแน่เลย
เออ ไม่มีขายไม่มีขาย
ไม่มีขายนะ
อ่าจะไปเอาไปเอาที่ที่ตรงแล้ว
อื โอเคครับหาดูยากนะครับแล้วก็
อืม ยาก
อันนี้ก็จะเป็นที่ผมโดนบีบเมื่อที่เมื่อที่ต้นต้นขาเมื่อกี้นะครับโดนโดนบีบครับเจ็บนะครับอันนี้เป็นเครื่องมือที่ที่แบบบิยาคิดค้นเองใช่ไหมครับ
โดบิดเอง บิดเอง อ่า อันนี้ถ้าถ้าคนช่วยไม่ได้ก็ทำเองได้นี่ตรงเนี้ย
อ๋อเราสามารถนวดเองได้นะครับเจ็บนะครับอันนี้ผมโดนมาแล้วครับคุณผู้ชมรู้เรื่องเลยครับลั่นเลย
อ่าอ่า จับได้ อันนี้เฉพาะทำเองทำเองนะ
ครับ
อ่าเนี่ย
อันนี้พวกรักษาพวกพวกเส้นเอ็นนะ
เซ็นเอง
อ่า โอเคนี่ก็จะเป็นเครื่องมือที่แบบ ที่แบบหาดูยากๆนะครับผู้ชมก็มีที่นี่ที่เดียวก็แต่ละชิ้นก็ก็มีตำนานความเป็นมาที่เกี่ยวกับความเชื่อทั้งนั้นในการรักษานะครับก็
ครับ ใช่
ก็อยู่คู่กับการรักษาแบบนี้ไปตลอดนะครับทุกยุคทุกสมัยนะครับก็
ครับ
พอผ่านรุ่นเบยาไปก็ รุ่นลูกก็ก็ต้องมีการส่งมอบเครื่องมือเหล่านี้ต่อเพราะเราก็ได้มาจากคุณยายนะต่อๆกันมาก็รักษา
ใช่ ใช่ นี่น้ำมันนี่มามาจากปลาเนี่ยน้ำมันเนี่ย
นี่เป็นน้ำมันมีส่วนผสมหลายอย่างเลย
อ่าน้ำมันมาจากปลาอันนี้มันไม่ใช่ตรงไอ้นั่นดอดอะไรนะ
อืม ดอก
ดอดดอดดอด ไม่บอกไม่ถูกนะจำปาจำปาเอามาจากจำปา
หายากนะ จะปลาปลานะ เราจะพักตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวเราจะไปดูเบยาเขารักษาคนป่วยที่มาอีกนะครับมีทั้ง กระดูกหักแล้วก็มีทั้งหัวไหล่ทับเส้นหัวไหล่หลุดนะครับเดี๋ยวเราไปดูเลยครับว่าจะมีการรักษาที่แตกต่างจากผมหรือเหมือนกันหรือเปล่านะเบยานะพร้อมแล้วใช่ไหมเบยา
ใช่ ใช่ ใช่
อ่ะเดี๋ยวไปรักษาเขาเลยครับเบยาไปดูกันครับ
ครับ
ในอดีตนะครับเบยาจะรักษาผู้ป่วยทุกวันยกเว้นวันศุกร์เพียงวันเดียวครับแต่ปัจจุบันนี้เบยาจะเปิดรักษาสัปดาห์ละสองวันเท่านั้นนั่นก็คือวันพฤหัสบดีและวันอาทิตย์ครับเหตุผลก็เพราะว่าเบยามีโรคประจำตัวครับเนื่องด้วยอายุที่มากขึ้นแล้วนะครับแต่พลังในการกดจุดเพื่อรักษาให้ถึงจุดของเบยานั้นอย่างร้อนแรงและเรียกเสียงร้องปนเสียงหัวเราะของผู้ป่วยได้อย่างต่อเนื่องดังคำที่ว่าเจ็บแต่จบ
อืม ตึงไหม
โอ้โห ไม่ก้มครับแบร์วันนี้มาทำอะไรครับ
อันนี้น่าจะเป็นหัวไหล่เนี่ยนะเส้นเส้นทับ
อ๋อเส้นเส้นทับหัวไหล่ครับอ๋อเคสนี้เป็นอะไรครับแบยา
ทับเส้น
เส้นผักไม่สบาย
อา อาการอาการเป็นไงบ้างมารุนแรงหนักไหมแบยาเคสนี้
เออนี่ต้องต้องใช้เวลาประมาณ ประมาณสี่ห้าครั้งนะ
ประมาณสี่ห้าครั้งนะนี่เป็นครั้งที่สองใช่ไหมครับเบยา
ครั้งที่สอง
อ๋อ ไปทำอะไรมาครับแบยถึงถึงถึงเจ็บหัวไหล่
อันนี้เอ่อล้มมอเตอร์ไซค์
อ๋อ ล้มมอเตอร์ไซค์นะครับอื
เอ่อแล้วก็เหมือนกันกับแบร์
ม ครับครับครับ
ก็ไปก็ไปไปเอ็กซเรย์อะไรเรียบร้อยแล้วมันไม่มีการแตกไม่มีการร้าวอะไรก็
อ่าอ่า อ่าฮะ
ก็กลับมาก็ได้ยาแค่นั้นนะฮะ
อืม ครับครับ
แล้วก็ต้องมา
อืมอืม
มันนวดมาเลย
คือแรกคือเราพอเราประสบอุบัติเหตุปุ๊บเราก็ไปโรงพยาบาลใช่ไหมก็ได้กินยาก็คือกินยาแก้ปวดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ต่างใช่
ทีนี้เราเรามีความความเชื่อยังไงเราถึงเราถึงหันหน้าเข้ามาหา หมอพื้นบ้านแบบนี้ครับแบ
มัน มัน
เรามีความคิดยังไงเราถึงมารักษากับหมอบ้าน
มันเป็นวิธีการรักษาที
อืม
่
อืม
วิธีหนึ่งที่มันเป็นอีกศาสตร์หนึ่งอ่ะซึ่งซึ่งมัน
อ่าอ่าอ่า
มันก็มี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 วิมีอะไรนะวิธีการที่เขาจะ
ครับ
ได้มาของความรู้นั้นมาก็ก็ไม่ง่ายเหมือนกันผมว่า
อ่า อ่า ครับครับครับ
แล้วก็ แล้วก็ไอ้ผลลัพธ์
ครับ
อ่าที่เห็นชัดก็คือผลลัพธ์เออใช่ดีขึ้นื
อืมดีขึ้น อ ม
ก็
คุณผู้ชมครับ ข้อห้ามของการรักษาที่นี่นะครับ ก็คือห้ามรับประทานอาหารแสลงครับ ไม่ว่าจะเป็นถั่วฝักยาว ถั่วพลู แตงกวา ยอดมะม่วงหิมพานต์และถ้าเกิดเราเผลอไปกินหรือหลงลืมไปรับประทานเข้าไปนะครับ ผู้ป่วยจะมีอาการปวดนั่นเองครับ อาแบเป็นคนไข้จากที่ไหนครับเนี่ย
จากบ้านโนโร
แถวไหนครับแบ
แถวบุกิตา
ไม่ได้ไกลจากที่นี่ใช่ไหม
ครับผม
แล้วเป็นอะไรครับแบถึงมารักษาที่ที่นี่วันนี้
ก็ หัวเข่ามันห่าง
หัวเข่ามันห่างเกิดจากอะไรไป
อืม แต่จากวันนั้นไปเป็นกรรมการชักเขย่อแล้วก็เด็กมันดึงไม่เสมอแล้วก็เราปล่อยช่างไง
อ๋อ ครับ
ก็เลยมันรู้สึกว่ามันเจ็บพอเวยาวยาว่ากระดูกมันห่าง
อ๋อ อ๋อ มันมันมันยืดออกใช่ไหมมันยังไม่เข้าล็อกใช่ไหม
แล้วมันยืดออกใช่เมื่อเข้าล็อก
แล้วแบมากี่ครั้งแล้วครับเนี่ย
รอบนี้ครั้งที่สองแล้ว
รอบนี้ครั้งที่สองแล้วนะเป็นเป็นไงบ้างหลังจากที่ไปมารักษารอบแรกแล้วกลับไปอาการเป็นไงบ้างแบ
นะครับผม อาการก็ดีขึ้น
ดีขึ้นนะ
ดีขึ้น
อ๋อ แล้วแบยานัดนัดแบกี่รอบเนี่ยมารักษา
ใบยานักวันนี้วันมามามาต่ออันนี้นะ
อ๋อ มาแกะมาแกะเฟือกออกใช่ไหมอ๋ออาแบทำไมถึงเลือกที่จะรักษาโดยวิธีการแบบแพทย์แผนโบราณทำไมถึงไม่เลือกรักษาแบบการแพทย์สมัยใหม่แบบความคิดแบบเพราะอะไร
มาตัดมา ไม่ ไปเอ็กซเรย์แล้วมันมันกระดูกมันหายเพราะแกแกก็ได้แค่ยาแก้อักเสบเป็นนั่นแหละ
อ่าฮะ อ่า
ถ้ามาใบยานี่ใบยาจะมานวดอะไรถูอะไร
อืมทำให้มันเข้าที่ใช่ไหม
มันเข้าที่
อืม แล้วเราก็เชื่อมั่นว่า แพทย์แผนโบราณนี่จะสามารถทำให้เราหายได้
ใช่
เชื่อมั่นอย่างนั้นใช่ไหมแบ
ใช่มัน
อืม
เดี๋ยวผมไปทั้งสองแหละทั้งโรงพยาบาลแล้วก็ไปนี่
ครับ ครับ
เมื่อก่อนเป็นโรคเกาต์ไง
อ่า
นึกนึกว่าเป็นโรคเกาต์
อืม
พอดีพอเอ็กซเรย์มามันไม่ใช่ มัน
อืม
หมอบอกว่ากระดูกมันห่างไง
อืม ก็คือว่าตามความคิดแบรนด์คือถ้าเป็นไปได้คือเราควรจะรักษาควบคู่กันนะ
ครับครับ
ทั้งแพทย์แผนใหม่ด้วยแล้วก็แพทย์แผนไทยด้วย
ครับผม
ใช่ไหมมันถึงจะได้ผลอาจจะได้ผลดียิ่งขึ้นใช่ไหมรักษาควบคู่กันไปนะครับอืม
ใช่ใช่ ใช่ ใช่
หมอพื้นบ้านหรือแพทย์แผนไทยเป็นภูมิปัญญาที่ใช้ดูแลสุขภาพและรักษาโรคเจ็บป่วยของคนไทยมาอย่างช้านานนะครับมีการถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นผสมผสานกับวัฒนธรรมในท้องถิ่นการแพทย์แผนไทยประกอบด้วยองค์ความรู้และภูมิปัญญาหลายด้านครับทั้งการนวดการกดจุดการตอกเส้นประคบและอื่นๆครับเป็นองค์ความรู้ที่ได้รับสืบทอดมาจนถึงปัจจุบันครับโดยมีความหลากหลายและเป็นเอกลักษณ์แตกต่างกันออกไป
ตามแต่ละสังคม วัฒนธรรม กลุ่มชาติพันธุ์ และรูปแบบของการรักษาครับ ส่วนการใช้พืชสมุนไพรไทยในการบำบัดรักษาอาการเจ็บปวดนั้น ก็มีบทบาทสำคัญควบคู่กันมาตั้งแต่โบราณแล้วล่ะครับคุณผู้ชม หมดเวลาสำหรับการติดตามรับชมรายการวิถีผ่านเลนกันแล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมพร้อมด้วยทีมงานต้องขออำลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอให้คุณผู้ชมทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
คุณลำบาก